สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราก็อยู่กับช่อง อิมมี่นั่นเองวันนี้ก็อยู่กับน้องอิมมี่ ก็คือผมนี่แหละ ตอนนี้ผมอายุเก้าขวบครับ โอเควันนี้เรามาเล่นคอนนี่กันดู status ของเธอ เริ่มมาก็น่าจะเป็นสายปั่น ก็คือ นางก็จะมีความสว่างสวยก็คือจะมีสามหัวใจ skill check สองก็จะคล้ายๆ คล้ายๆตัวละครตัวหนึ่งอะ ให้เดา เดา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 ซึ่งวิธีการซื้อของเนี่ยเราต้องมาที่ ก็คือต้อง
ยอบยอบ
ต้องมาเอิม
เราเราเปิดใช่ไหม
ก็คือเราจะที่ เอิมสองพันน้ำหมึกแล้วก็เอิม คอนนี่ครบห้าสิบแล้วก็คอนนี่ก็สามารถส่งแสงเหมือนได้นะ ก็คือสายปั่นและ skill ก็คือ ก็คือแบบหายตัวได้นะครับ ก็คือ cooldown ห้าสิบวิสิบห้าวิดิ เออห้าสิบวิเนาะ ก็คือจะคล้ายๆสแกมนะ skill check ส่วนอันนี้ คล้ายๆเหมือนไอหัวที่มันอยู่ข้างๆสแคปอะ ใช่ละไอตัวนั้นแหละ มุมเม เม speed นี่ โอ้ stamina สาม โอเค
มีอะไรแล้วเนี่ย
ก็คือการซ่อนของเธอก็คือเต็ม max ไปเลย ก็คือมันเป็นผีก็คือซ่อนเก่ง
เอาเส้นอีกไหมหรือว่าแค่นี้พอ
ผีตัวอะไรไหนมันจะหายตัวไม่ได้คะ ก็น่าคงจะมีแต่คนนอกแล้วมั้ง
ใช่
นะ ก็คือแค่นี้แหละ แล้วถ้าเกิดไปพูดถึง
พอพี่
ไอ้ที่มันการปั่นที่มันตึ๊ดๆลงมาก็คือ สี่ดาวครับผมไปเดี๋ยวเรามาเริ่มเล่นกันเลยวันนี้ผมก็เล่นกับคนอื่นนะเล่นกับทิชา แต่เดี๋ยวตอนนี้ก็คือ skin ร่างปกติของคอนนี่
โอเคไหม
นะครับ
เมื่อกี้ไม่ต้องรีบอ่ะไม่ให้มันถก
คอนนี่ ก็คือเอิม
เราปกทั้งนั้นอ่ะ
เดี๋ยวผมไม่เล่นกลุ่มนะครับเพราะพี่กำลัง ไปไปกันต่อเปิดละ โอเคไป โอ้ย โอเค เนาะ ปุ๊บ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  ไป ก็คือผมจะทำ quest ใกล้เสร็จแล้วนะครับผม เราจะทดสอบน้องแค่ หนึ่งชั้นนะครับน้องผีเฮี้ยนของเรา ไม่ไม่ใช่ผีเฮี้ยนสิผีบ้า ไป ไปกันอุ้ยเจอของดีเก็บสักหน่อย ไป
ล็อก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 ตัวเปียกหรือเปล่า
ไปปั่นกัน เออ ไปกันเลย
ชุดเปียก
ใช้ตัวแล้ว
ไป
โอ้ โดนผีเห็น หายตัว ไปหายตัวกัน มายืนอะไรนี่เนี่ยโอ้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  my god ไปเดี๋ยวผมตัดต่อไปเลย จะเหมือนสแคปมาก ไปปั่นต่อ ซึ่งผมจะไม่ได้บอกนะ ผมเก่งสายปั่นนะครับและผมก็ชอบสายปั่นนะครับ เพราะฉะนั้นผมไม่เก่งตัวล่อ ใช่ ผมไม่เก่งตัวล่อส่วนสายบัฟผมก็เก่ง ถ่ายคลิปถ่ายคลิป ไปไปกันเลย
เราขอนะ
ปึ๊บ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 
เราโตโต้อะ
ถ่ายคลิปไม่เอา
โอเค
ไปปั่นกัน เมื่อกี้ขอรันภาวนาด้วย
อุ้ยอยากได้น้องกระต่ายอะขอได้ไหม
ไป ไปไปไป ไปโอ้ยไม่เห็นคนปั่นเลยเอาเสื้อกลับมาแล้ว โอ้ยก็ไม่มีอะไรทำ ก็หายตัวเล่นๆแล้วกัน ไป โอ้ยโบยเพื่อนอันนั้นมันล่อไม่ได้เฮ้ยเพื่อน บอกแล้วไม่ฟัง อ๋อลืมไหมไม่ได้พิมพ์ ไป ไปกันต่อ ตรงนั้นมีเครื่องปั่นไปเนี่ยอ๋อ มีนี่นะ ไปปั่นกัน โอ้โหอย่าแย่งปั่นเนี่ย ปุ๊บปุ๊บปุ๊บอืม ปั่นละ ปั่นปั่นปั่นละปั่นปั่น ปั่นปั่นละปั่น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 ละปั่นจะพูดซ้ำไปทำไม กด ปึ๊บปึ๊บปั่นปั่นปั่น ปั่นไปเลย โอ้ยแล้วมาบับอะไรตอนนี้ ไป ปั่นต่อ ปึ๊บ ปึ๊บเสร็จละ โอ้ โอ้โดนเหมือนเพื่อนจะเห็นชะตาเราแล้วแล้วก็กดหายตัวไปเลย อืมไม่รู้ใช้ไปเพื่ออะไร ไปแค่นี้นะบายบาย